Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn ถ้าเราเกิดมามีไม่มาก เราจะต้องมีไม่มากไปจนตายเลยหรือเปล่า หรือถ้าคนที่เขาเกิดมามีมากมายเนี่ย เขาจะไม่มีโอกาสสูญเสียอะไรไปเลยจริงๆใช่ไหม สวัสดีครับ นี่คือ Fusion Podcast และคุณอยู่กับผม Nack Siwakorn นะครับ วันนี้เราจะพูดกันเรื่องมุมมองของชีวิตที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณคิดว่าคนเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แล้วเศรษฐีระดับโลกหลายคนก็เริ่มจากไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำ บางคนถึงขั้นแบบเป็นหนี้มากมายไม่มีบ้านจะอยู่ แต่เขาก็ลงเอยด้วยการเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกได้ ทั้งที่เขามีมากมายขนาดนั้นแล้ว ทำไมเขาถึงยังขยันทำงานอยู่ ทำไมเขาถึงยังไม่หยุด คุณคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ คืองี้ คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ไปฟังรายการ Already นะครับของ Mission to the Moon มา ซึ่งปกติเนี่ยผมฟังอยู่ตลอดและทุกเช้า แต่ว่าไอ้คลิปที่ผมได้ฟังเนี่ย เขาพูดถึงหนังสือที่ชื่อว่า Lemonade Life ครับ หลักๆคือเขาพูดเรื่องหลักการใช้ชีวิต การจัดการกับชีวิตเนาะ แล้วก็แบบเรื่องความสุข เรื่องโอกาสต่างๆ มาเป็นหลักการที่ชื่อว่า Prism นะครับ ซึ่งว่าเดี๋ยวผมไว้มาเล่าให้ฟัง แต่ว่าในวันนี้เรื่องที่สนใจแล้วก็อยากจะมาพูดกันเนี่ยคือการแบ่งประเภทของคนครับ คือเขาแบ่งคนทั้งหมดเป็นสี่ประเภท ลองมาดูกันว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ คนประเภทแรกเนี่ยคือ external excusers ครับ แปลตรงตัวนะครับ external คือตลอดกาล ชั่วนิรันดร์ ส่วน excuser คือ excuse เนี่ยก็คือข้ออ้างครับ ข้อแก้ตัว อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้น external excuser คืออะไรก็คือคนที่ชอบอ้างไปตลอดกาล <laughs> นักอ้างชั่วนิรันดร์นี่แหละนะฮะ ก็คือคนที่ชอบอ้างนั่นแหละ อ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อย ไม่เคยจะลงมือทำอะไร ไม่เคยเปลี่ยนชีวิตตัวเอง และก็ไม่ค่อยจะมีความก้าวหน้าในชีวิต ซึ่งสาเหตุของความไม่ก้าวหน้าเนี่ยก็คือการอ้างเนี่ยแหละครับ อ้างว่าไม่มีเงิน อ้างว่ามีโอกาส ไม่มีเวลา ทำไม่เป็น ไม่รู้จะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ อ้างไปเรื่อย นี่คือคนประเภทแรกครับ ประเภทที่สองอ่ะ คนประเภทที่สองคือ steady settlers ครับ คนประเภทนี้คือคนที่ไม่พัฒนาเหมือนกันครับ ไม่ได้ลงมือทำอะไร ไม่เคยหาวิธีทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น แต่สาเหตุเนี่ยจะแตกต่างจากคนประเภทแรกอยู่นิดหนึ่งนะครับ คนประเภทแรกเนี่ยเขาชอบอ้างเนาะ แต่คนประเภทนี้คือประเภทที่รับสภาพครับ ใช่ไหม คือ steady เนี่ยคือเฉยๆ ส่วน settler คือตั้งถิ่นฐานตั้งที่อยู่ เอาง่ายๆคือเขาไม่เคยจะขยับไปไหนนี่แหละครับ ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่จะไม่ไปไหน และคำว่าไม่ไปไหนเนี่ยไม่ใช่การที่อยู่อย่างเดียวแต่คือความก้าวหน้าในชีวิตด้วยคือตัดสินใจว่าจะไม่ก้าวหน้าไปไหนแล้วนะครับ คำพูดของคนประเภทนี้เนี่ยก็จะเป็นประเภทที่ว่าก็เรามันมีแค่นี้ก็เรามันเป็นได้แค่นี้แหละ ฉันไม่อยากได้อะไรมากกว่านี้หรอก เท่านี้ฉันก็พอใจแล้ว อะไรประมาณนี้ ซึ่งต่อให้เขาจะบอกว่าพอใจแล้ว แต่ลึกๆในใจของคนประเภทนี้เขารู้ดีครับว่าเขาไม่พอใจหรอก เขาอยากได้มากกว่านี้ ลึกๆเขารู้ดีว่าถ้าได้มากกว่านี้ถามว่าเอาไหม เขาก็เอา ใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือเขาไม่อยากจะไขว่คว้า ไม่อยากจะทะเยอทะยาน ไม่อยากเหนื่อยนะ ก็เลยพูดเชิงปลอบใจตัวเองว่าพอใจแล้ว แล้วก็รับสภาพกับสิ่งที่เป็นอยู่ครับ คนประเภทนี้เนี่ยคือพวก plan not to lose นะครับ คือไม่อยากจะสูญเสียอะไรเลย แต่ก็ not to win ด้วย คือไม่คิดจะเอาชนะ ไม่อยากจะได้อะไรเลยด้วยนะครับ ประเภทที่สามครับ ประเภทที่สามเนี่ยคือ change chasers นะครับ คนประเภทนี้เรียกอย่างว่าพวก FOMO นะครับ พวก fear of missing out ก็คือเปลี่ยนบ่อยนะครับ เปลี่ยนบ่อยกลัวตกเทรนด์ อันนี้จะแตกต่างจากสองคนแรกนะครับ สองคนแรกเนี่ยไม่อยากเปลี่ยน แต่คนนี้เนี่ยอยากเปลี่ยนแล้ว กล้าเสี่ยง เสี่ยงเยอะด้วย มีอะไรมาใหม่ก็ลองไปหมด เปลี่ยนไปหมด แต่ก็เป็นการเปลี่ยนที่ไม่ค่อยจะศึกษาหาข้อมูล อะไรดูฮิตก็ตามไป อะไรกำลังมาก็ตามไป และแป๊บๆก็เลิก แล้วก็เปลี่ยนไปอย่างอื่น อันนี้คือพวกที่กล้าเสี่ยงครับ แต่กล้ามากเกินไปจนอาจจะเป็นอันตรายได้ ส่วนคนประเภทที่สี่ครับคือ daring disruptors คนพวกนี้เนี่ยคือประเภทที่ความคิดจะไม่เหมือนคนอื่นครับ เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแล้วก็ชื่นชอบที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วย แต่ว่าเขารู้จักที่จะบริหารความเสี่ยงครับ ไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามั่วๆ รู้จักหาข้อมูลแล้วก็มีการตัดสินใจที่มีหลักการ ชอบเรียนรู้ ชอบวิเคราะห์ แล้วก็ชอบลงมือทำ daring disruptors ครับ เพราะงั้นพอมามองรวมๆแล้วเนี่ย จริงๆ คนสี่ประเภทเนี้ยก็แบ่งออกเป็นสองประเภทได้ แบ่งแบ่งง่ายๆก็แบ่งจากสี่เป็นสองประเภทเนาะ คือหนึ่งคือพวกที่เปลี่ยนกับสองคือพวกที่ไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ พวกที่ไม่เปลี่ยนเนี่ยคือพวกที่ไม่เปลี่ยนเลยครับ คือมีความเชื่อว่า past life เท่ากับ current life เท่ากับ future life หรือว่าชีวิตในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตก็เหมือนกัน เหมือนกันหมด มันต่อเนื่องกัน มันเปลี่ยนไม่ได้ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือคนที่เชื่อว่า past life เท่ากับ current life แต่ไม่เท่ากับ future life ก็คือเออ ชีวิตในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงกันก็จริงนะ แต่มันไม่ได้ส่งผลถึงอนาคตเรานะเว้ยอะไรเงี้ย อนาคตเราเลือกได้ เราเปลี่ยนได้ อดีตของเราเนี่ยทำให้ปัจจุบันเราเป็นอย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตเราจะต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดซะหน่อย เห็นไหมครับ ว่ามันอยู่ที่มุมมองจริงๆนะฮะ เรื่องแบบนี้ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องเล่าหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยฟังจากโทนี่โรบินส์ที่ผมชอบมาก เขาบอกว่ามีคนอยู่สองคนนะครับ คนหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จ ร่ำรวย มีสุขภาพที่ดี มีความรักที่ดี มีชีวิตที่ดี ส่วนอีกคนนึงครับ เป็นคนติดเหล้า ไม่มีอนาคต ไม่มีการศึกษา พอไปถามคนสองคนว่าอะไรที่ทำให้ปัจจุบันเขามาอยู่ถึงจุดนี้ได้ ทั้งสองคนตอบเหมือนกันครับ คือพ่อของผมติดเหล้า สังเกตอะไรไหมครับ ทั้งสองคนมีพ่อที่ติดเหล้าเหมือนกัน มีความเป็นไปได้ว่าทั้งสองคนนี้มีวัยเด็กที่ย่ำแย่เหมือนกัน แต่ในขณะที่อีกคนนึงเนี่ยปล่อยให้พ่อเนี่ยมีอิทธิพลกับชีวิตของเขา แล้วก็ลงเอยไปเป็นคนติดเหล้าแล้วก็ไม่มีอนาคตเหมือนกับพ่อ แต่อีกคนครับกลับเอาประสบการณ์แย่ๆจากพ่อมาเป็นแรงผลักดัน ดีไม่ดีอาจจะเอาความโกรธนี่แหละ ความโกรธในการที่แบบมีพ่อที่ไม่ดีเนี่ย มาเป็นแรงผลักดันแล้วก็สร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้กับตัวเองจนประสบความสำเร็จ เห็นไหมครับ มันอยู่ที่มุมมองจริงๆ ผมเคยได้ยินคำพูดที่ว่า อย่าโทษตัวเองที่จน มันไม่ใช่ความผิดของคุณ ถ้าคุณเกิดมาในครอบครัวที่ไม่มีอะไรเลย แต่มันจะเป็นความผิดของคุณ ถ้าคุณตายไปโดยที่ชีวิตคุณไม่มีอะไรเปลี่ยนไปจากวันที่คุณเกิดมาเลย เห็นไหมครับ คนเราต้นทุนโอกาสมันไม่เท่ากันจริงๆครับ ผมกล้าพูดเลยว่าคนมีเงินเนี่ยเขามีลู่ทางมากกว่าเราเยอะ เขามีโอกาสมากกว่าเราเยอะ แต่ทำไงได้ครับใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างในการจะอยู่เฉยแล้วก็ยอมแพ้ต่อชีวิตครับ ถ้าเรารู้ว่าเงินเนี่ยถ้ามีแล้วจะเพิ่มโอกาส งั้นแทนที่อยู่เฉยๆแล้วก็ตัดพ้อเราก็หาเงินครับ เพิ่มโอกาสให้ตัวเอง เงินเนี่ยจะเข้าหาคนที่คู่ควรเสมอนะครับ รวมถึงชีวิตที่ดีด้วยก็จะเข้าหาคนที่คู่ควรเสมอ เพราะงั้นนี่คือมุมมองของความสำเร็จครับ ความสำเร็จเนี่ยเขาเชื่อว่าชีวิตเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ตราบใดที่เขายังไม่พอใจเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงต่อไปเรื่อยๆ จำคำนี้ไว้ได้ครับ past life เท่ากับ current life แต่ไม่เท่ากับ future life เรามาเปลี่ยนชีวิตตัวเองกันครับ ถ้ามีความคิดเห็นยังไงกับแนวคิดนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าเกิดใครเพิ่งเคยมาฟังแล้วก็ชอบเนื้อหาเกี่ยวกับความสำเร็จ การพัฒนาตัวเอง ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงทุกวันอังคารและพฤหัสนะครับ เวลา แปดโมงเช้า ส่วนใน Facebook เนี่ยจะมีบทความมาให้อ่านกันทุกวันนะครับ ผมแน็กนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ